สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน หมกปลาซิวพี่น้อง หมกปลาซิว หมกปลาซิว ข้าวเหนียวไหมพี่น้อง ข้าวเหนียว ขอคุย คุณยายเตอร์เป็นคนทำให้ บ่อยากสิบอกว่ามันแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง เกินคำบรรยาย ข้าวใหม่ หอม คุยคำยังไง เอาพี่น้อง เดี๋ยวคำมึง ย่านแต่ลูกโดดพี่น้อง คุยคำยังไง กินผู้เดียวพี่น้อง บ่มีคนมากินนำ คักๆ มาเด้อ ขออนุญาตบาดคำ แซ่บดีพี่น้อง คุยคำยังไง เอาพี่น้อง มากินกัน แซ่บๆ